ชิบหายแล้ว โอ้ โหหน้า สู้สู้ ไม่ได้อะไม่ได้สู้สู้สู้ สู้ เราต้องรอดเราต้องรอด มาแล้วครับตอนนี้ครับ อุ้ย ตูมตูมเป็นลมครับเป็นลมแดดครับผม ตูมตูม ลมมากครับ น่าเจ็บใจ ปิ้วปิ้วปิ้ว ฮ่า โอ้โหเป็นลมแดดเป็นลมแดด
นี่ก็ประมาณ
อู้ข้างบนข้างบนข้างบน
เนี่ยถ้าเกิดพี่กดออฟแดด
นี่ครับ
พี่จะเล่น
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่นี่ ไม่ตายที่นี่ บางคนก็เป็นลมแดดนะครับบางคนนะอู้ อันน่ะ เอ้ยอุ้ย เฮ้ยเลยลมแดด ลมแดดลมแดด เพิ่ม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 เอ้ย อู้ อู้ เล่นกับใครไม่เล่น อะไร อะไร โอ้โห ไอ้นี่จะ อ๋อยิงคนนี้อีกแล้ว ยิงคนนี้อีกแล้วเฮ้ย นี่ หน้าตาคุ้นๆนะคนนี้ อยู่ รับชัยชนะ ที่ดี เยอะ อู้ เย้มารับเราหน่อย เป็นลมแดด เป็นไร เอ้ย เฮ้ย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  โอ้ยพี่ การจัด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 การ กู้ต้องกู้กสิกร กู้กสิกร กู้กสิกร มาฆ่ามันบนป้อมนะ เฮ้ยไม่ต้องละ จะฆ่าให้ตายไอ้ตัวเนี้ยไอ้มันเปลืองจริงโอ้ เอ้ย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  อู้ เย้อู้
ชื่ออะไร กี้แรกเลย
เย้ ปุ๊บปุ๊บอู้ อ่า
บูดิ บูดิบูดิ
โอ้ อยู่